คุณเคยเป็นไหมครับ พยายามเลี่ยงของหวาน กินคลีนทุกวัน แต่ทำไมน้ำหนักถึงไม่ลด ทำไมบางวันรู้สึกเหนื่อยง่าย หิวง่าย ทั้งที่ก็ไม่ได้กินอะไรแปลกใหม่ หรือบางทีแค่นั่งเฉยๆ อารมณ์ก็เหวี่ยงขึ้นลงแบบไม่มีเหตุผล สาเหตุเหล่านี้อาจไม่ได้มาจากน้ำตาลเพียงอย่างเดียวครับ แต่คือระดับอินซูลินในร่างกายที่สูงอยู่ตลอดเวลา ฮอร์โมนตัวเล็กๆ ที่มีผลต่อระบบเผาผลาญของเรามากกว่าที่คิด วันนี้ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า อินซูลินคืออะไร ทำไมมันถึงทำให้เราอ้วนหิวเหนื่อย และอารมณ์เหวี่ยงได้ และที่สำคัญที่สุด เราจะลดระดับอินซูลินลงอย่างเป็นธรรมชาติได้ยังไง ผ่านการเลือกกินอาหารที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน แต่ช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเผาผลาญแทน อินซูลินคือฮอร์โมนที่ผลิตจากตับอ่อน หน้าที่หลักของมันคือ ช่วยลำเลียงน้ำตาลในเลือดเข้าไปในเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน แต่เมื่อเรากินอาหารจำพวกแป้งหรือน้ำตาลบ่อยเกินไป ระดับน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นบ่อยๆ ร่างกายจึงต้องหลั่งอินซูลินออกมามากขึ้นเพื่อลดน้ำตาลในเลือด ตอนแรกมันอาจจะยังควบคุมได้ แต่เมื่อเกิดซ้ำบ่อยๆ อินซูลินจะหลั่งถี่และมากเกินความจำเป็น ร่างกายก็จะเริ่มชินชาต่ออินซูลิน หรือที่เราเรียกว่า ภาวะดื้อต่ออินซูลิน Insulin Resistance เมื่อดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้น น้ำตาลในเลือดจะไม่สามารถเข้าเซลล์ได้ตามปกติ ตับอ่อนก็จะยิ่งหลั่งอินซูลินมากขึ้นเพื่อพยายามแก้ปัญหา แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นลูปอันตราย เพราะอินซูลินสูงอยู่ตลอดเวลา น้ำตาลยังไม่ลง ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ น้ำหนักขึ้น โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง ระดับพลังงานตก เหนื่อยง่าย หิวเร็ว ทั้งที่เพิ่งกินไปไม่นาน อารมณ์แปรปรวนง่าย เพราะน้ำตาลในเลือดเหวี่ยง เสี่ยงต่อเบาหวานชนิดที่ 2 ความดัน และโรคหัวใจ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าอินซูลินสูง ร่างกายจะอยู่ในโหมดสะสม แต่ถ้าอินซูลินต่ำ ร่างกายจะอยู่ในโหมดเผาผลาญ และเราจะสามารถลดไขมันได้โดยไม่ต้องอดอาหาร
เรามาดูกันครับว่าอาหารแบบไหนที่ช่วยลดระดับอินซูลินได้จริง กินแล้วไม่พุ่ง ไม่ตก และช่วยให้ร่างกายกลับเข้าสู่โหมดเผาผลาญได้อย่างเป็นธรรมชาติ 1. ไขมันดี healthy fat เช่นอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่วแอลมอนด์ ถั่ววอลนัท หลายคนยังกลัวคำว่าไขมัน แต่ความจริงคือ ไขมันดีแทบไม่กระตุ้นอินซูลินเลยครับ เพราะมันไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้น ไขมันดีมีประโยชน์มาก ช่วยให้อิ่มนาน ไม่หิวบ่อย ช่วยซ่อมแซมเซลล์สมอง และเยื่อหุ้มเซลล์ และช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ เคล็ดลับ ใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหาร เติมอะโวคาโด หรือถั่วในสลัด กินในปริมาณพอเหมาะ เพราะถึงจะดีแต่พลังงานก็ยังสูง 2. ผักใบเขียว Low GI Greens เช่นผักคะน้า ผักโขม บรอกโคลี ผักกาดหอม ผักกลุ่มนี้มีค่าดัชนีน้ำตาล Glycemic Index ต่ำกว่า 20 หมายความว่ามันแทบไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นเลย นอกจากนี้ยังมีใยอาหารสูง โดยเฉพาะไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำ ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากอาหารอื่น ๆ และยังช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดี ผักใบเขียวยังอุดมด้วยแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น แต่ระวังนะครับ ผักบางชนิดอย่างมันฝรั่ง หรือแครอทมีคาร์โบไฮเดรตสูง และอาจกระตุ้นอินซูลินได้ 3. โปรตีนคุณภาพสูง lean protein เช่นไข่ เนื้อไก่ไม่ติดมัน เนื้อปลา โปรตีนมีผลกระตุ้นอินซูลินเล็กน้อย แต่เป็นการกระตุ้นในทางที่ดี เพราะมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน เมื่อเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายจะใช้น้ำตาลจากเลือดได้มากขึ้นทำให้ระดับอินซูลินค่อยๆ ลดลงในระยะยาว อาหารแนะนำ ไข่ต้ม2ฟองตอนเช้า ปลาอบหรือปลาย่าง อกไก่ต้มหรือย่าง และควรกินคู่กับผักใบเขียว จะช่วยให้ระดับน้ำตาลคงที่ได้นานขึ้น เห็ดและสาหร่ายเป็นอาหารที่มีใยอาหารสูงมาก แต่แทบไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลย เห็ดมีสารสำคัญชื่อว่าเบต้ากลูแคน ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ ส่วนสาหร่าย โดยเฉพาะวากาเมะ มีสารฟูโกอิดอน ช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ลองกินในรูปแบบซุปเห็ดใส หรือยำสาหร่ายเบาๆ สบายท้อง ไม่พุ่งน้ำตาล และยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกาย 5. เครื่องดื่มที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน น้ำเปล่า กาแฟดำและชาเขียวไม่เติมน้ำตาล เครื่องดื่มกลุ่มนี้เรียกว่าเพื่อนแท้ของคนอยากคุมอินซูลิน ไม่มีแคลอรี่ ไม่กระตุ้นน้ำตาล และยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินได้อีกด้วย ชาเขียวมีสาร EGCG ที่ช่วยให้เซลล์ดึงน้ำตาลไปใช้ได้ดีขึ้น กาแฟดำมี chlorogenic acid ที่ช่วยชะลอการดูดซึมกลูโคส น้ำเปล่าช่วยให้ไตขับน้ำตาลส่วนเกินออกได้ดีขึ้น หลีกเลี่ยงเด็ดขาดนะครับ กาแฟเย็นใส่น้ำข้น ชานม น้ำผลไม้ขวด และน้ำอัดลมไดเอท เพราะแม้ไม่มีน้ำตาล แต่สารให้ความหวานเทียมบางชนิด ก็ยังหลอกร่างกายให้หลั่งอินซูลินอยู่ดีครับ อาหารคือกุญแจสำคัญ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ถ้าอยากให้อินซูลินลดจริง ต้องเสริมด้วยพฤติกรรมที่เหมาะสม เช่น นอนให้เพียงพอ เพราะการนอนไม่เพียงแค่คืนเดียว อินซูลินก็เริ่มดื้อทันที ออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการเดินเร็วหรือยกน้ำหนักเบาๆ ช่วยให้เซลล์ไวต่ออินซูลินมากขึ้น ลดความเครียด เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลจากความเครียด จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ฝึกกินแบบมีสติ mindful eating กินช้าลง เคี้ยวให้ละเอียด ร่างกายจะหลั่งอินซูลินน้อยลง สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า สุขภาพดีไม่มีสูตรสำเร็จเดียวครับ ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือต้องฟังเสียงของตัวเอง อาหารที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนั้นดีแน่นอน แต่ต้องกินอย่างพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป และอย่าลืมว่าอินซูลินไม่ได้มีไว้แค่หลีกเลี่ยง แต่ยังมีไว้ควบคุมสมดุลของพลังงานในชีวิตเราด้วยนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะคุมมันอย่างเข้าใจ ร่างกายเราจะเข้าสู่โหมดเผาผลาญได้เอง ไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมาน เพียงแต่กินให้ถูกทาง และใช้ชีวิตให้สมดุล ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ